กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงนี้เราจะกลับมาคุยกันเรื่องของตลาดหุ้นไทย แล้วก็ตลาด tfex ของบ้านเรานะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีวาระสำคัญก็คือเรื่องของการเมืองนะครับ เราจะวางแผนและกลยุทธ์การลงทุนกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันผ่านช่วง Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพครับ Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพวันนี้นะครับ เราคุยกับคุณภานุจงธนเศรษฐกุลครับ รองผู้จัดการส่วนธุรกิจฟิวเจอร์สและออปชั่นนะครับของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนอยู่ในสายคุยกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณบอยและคุณแพนครับ
ครับ
ค่ะคุณภานุคะเราอยากจะมาให้คุณภานุนะคะช่วยประเมินสถานการณ์กันสักหน่อยนะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีประเด็นใหญ่เรื่องของการเมืองเรามีการมองตลาดยังไงบ้างคะ
ได้ครับก็สัปดาห์หน้านะครับวันที่ 14 สิงหานะครับก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาถอดถอนนายกนะครับซึ่งทางฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของทางบัวหลวงเองก็มีฉากทัศน์นะครับสร้างฉากทัศน์ขึ้นมาด้วยว่าจะเกิดอะไรเหตุการณ์อย่างไรบ้างในอนาคตนะครับก็คือฉากทัศน์แรกเนี่ยถ้าเกิดมีการถูกถอดถอนจริงนะครับแต่ไม่มีการสลับขั้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรามองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงแรงนะครับในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วยังไงดีเราคาดว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้นะครับส่วนฉากทัศน์ที่2เนี่ยถ้าถูกถอดถอนแล้วเกิดการสับขั้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะลงแรงนะครับแล้วกว่าจะฟื้นเนี่ยก็ต้องรอหลังจากครม.เริ่มนิ่งนะครับส่วนฉากทัศน์สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ถูกถอดถอนเลยนะครับก็เป็นไปเหมือนเดิมนะครับก็คาดว่าตลาดหุ้นน่าจะ
ครับ
rebound ไปได้นะครับเพราะว่าปลดล็อกทางการเมืองนะครับปัจจัยการเมืองก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับก็คิดว่านะครับปัญหาดังกล่าวนะครับ ตลาดก็คงจะไม่กังวลอีกแล้วต่อไปนะครับแต่ถ้าปรับลงแรงจริงครับเราคิดว่าการปรับตัวลดลงเนี่ยค่อนข้างที่จำกัดนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นบ้านเราเองก็จะมีเรื่องของการจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยและถ้าเราไปดูของ
อืม ครับ
PE หุ้นในขณะนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับก็ถือว่าน่าจะช่วยจำกัดนะครับความเสี่ยงด้านล่างไปได้ครับ
มุมมองของเราในโอกาสความน่าจะเป็นในแต่ละทางเลือกทางเป็นไปได้นี่มันมีน้ำหนักกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจริงๆแล้วเรามองฉากทัศน์ที่2ครับน่าจะเกิดยากสุดนะครับฉากทัศน์ที่ เรามองน่าจะมีโอกาสสูงสุดว่าน่าจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะไม่ถูกถอดถอนนะครับผม
ครับ
ค่ะถ้าเรามองนอกเหนือจากประเด็นการเมืองแล้วเนี่ยนะคะเรายังให้น้ำหนักปัจจัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับการลงทุนนะคะ
ครับในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าตลาดลงค่อนข้างแรงถูกไหมครับประเด็นเรื่องความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยแต่ถ้าเราดูณปัจจุบันเองเนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวนะครับก็เริ่มดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับหลังจากที่เฟดเองก็ออกมาส่งสัญญาณว่าตัวของตลาดแรงงานที่แย่ๆในช่วงที่ผ่านมาครับอัตราการว่างงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้น่าจะทำให้โอกาสเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเกิดภาวะถดถอยสักเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นที่ถือว่าน่าต้องจับตาดีกว่านะครับอาจจะตอนเพราะตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของประเด็นความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับหลังจาก
ครับ
ทางผู้นำฮามาสเนี่ยถูกลอบสังหารไปนะครับแล้วก็อิหร่านเองก็ออกมานะครับส่งสัญญาณว่าจะมีการตอบโต้นะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของการตอบโต้กลับในช่วงของครั้งก่อนหน้านะครับที่มีอิหร่านตอบโต้อิสราเอลเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณเตือนนะครับแต่ตอนนี้เห็นว่าอิหร่านเงียบๆนะครับไม่มีการส่งสัญญาณเตือนนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ในข่าวจะไม่น่าจับตานะครับเพราะว่าถือว่าตอนนี้บางทีอิหร่านก็อาจจะ มีการเตรียมพร้อมนะครับโจมตีกลับนะครับแต่แค่ยังไม่ส่งสัญญาณเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็อาจจะมีการกระทบของตลาดหุ้นได้นะครับเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาต่อ
ครับ จากปัจจัยทั้งในประเทศต่างประเทศถ้าให้กำหนดออกมาเป็นกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของดัชนี SET 50 Futures เนี่ยเราแนะนำยังไงบ้างอะฮะ
ได้ครับถ้าเราไปมองภาพของตลาดช่วงนี้ต้องบอกว่าถือว่าดีกว่าในช่วงก่อนหน้านะครับมีการฟื้นตัวนะครับภาคเทคนิคนี้เนี่ยมีการฟื้นตัวเบรก808ขึ้นมาได้นะครับเป็น S50U24 นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเลยมองภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เลยยังคงมองเป็นการเปิดสถานะลองเก็งกำไรนะครับโซน813 813จุดนะครับน่าสนใจนะครับถ้ามีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็เป้าทำกำไรเนี่ยเราจะมองไปที่ไฮเดิมไว้นะครับบริเวณ829จุดนะครับกรณีถ้าต่ำกว่า805จุดเนี่ยแนะนำตัดขาดทุนในการเก็งกำไรขาลองนะครับเพราะว่าการเก็งกำไรใน TFEX เองเนี่ย วินัยในการ stop loss นี่ค่อนข้างที่จะสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ
อืม
ค่ะ เราพอจะมีตัวเลือกเป็น Single Stock ให้กับนักลงทุนด้วยหรือเปล่าคะ
ได้ครับก็เรามองหุ้นอ้างอิงตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าน่าสนใจนะครับก็มองเป็นหุ้นกราฟนะครับหุ้นกราฟเนี่ยค่อนข้างที่ แข็งแกร่งพอสมควรนะครับงบที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะครับนอกจากนี้เองเลยมองเรื่องของการประมูลพลังงานนะครับที่กำลังจะมีขึ้นของกกพ.ครับน่าจะสร้างผลบวกเชิงจิตวิทยาต่อหุ้นกราฟได้นะครับนอกจากนี้เองครับการควบรวมกิจการของกราฟและอินทัชเนี่ยก็น่าจะส่งผลเชิงบวกในระยะยาวนะครับฝ่ายวิจัยของเรานะครับทำราคาเป้าหมายที่68บาทเลยทีเดียวนะครับและถ้าไปดูภาพของทางเทคนิคเองเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวนะครับราคาก็มีการเคลื่อนตัวนะครับเหนือเส้น
ครับ
EMA 10 วันนะครับในช่วงที่ผ่านมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเลยมองว่าภาพนะครับน่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ จุดที่น่าสนใจเปิดลองเนี่ยสถานะรองสำหรับหุ้นอ้างอิงกราฟเนี่ยก็อยู่ที่บริเวณ 17 บาทถึง 17 บาท 50 สตางค์นะครับเป้าทำไรก็จะอยู่ที่
อืม
50 บาท 25 สตางค์ถึง 51 บาท 25 สตางค์นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนด้วยนะครับกรณีถ้าราคาต่ำกว่า
ครับ
45.75 บาทนะครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณคุณภานุนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่การเมืองมีความเข้มข้นมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการลงทุนเพียงแต่ว่าทางฝั่งของบล.บัวหลวงเนี่ยยังมองว่าโอกาสความเป็นไปได้ ที่จะไม่เกิดสถานการณ์แย่ที่สุดเนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องมีการจัดตั้งครม.อะไรกันใหม่เนี่ยโอกาสจะเกิดน้อยนะครับโอกาสที่น่าจะเกิดมากที่สุดก็คือจะพิจารณาท่านนายกแบบไม่มีความผิดซะมากกว่าเดี๋ยวรอดูว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นแบบนั้นจริงหุ้นอาจจะขึ้นได้อีกพอสมควรนะครับ